เออมันหูดีว่ะ
ได้ยินอยู่แล้ว
ว่ารู้เรื่อง
ฮะ
ว่ารู้เรื่อง
ว่าอยู่ได้ยินอยู่แหมกูดูแพรเนียนี่เสียงแหม อุ้ยอุ้ยพนะ
ใหญ่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ย แหมนี่ก็แว้นออกมากลางน้ำ ยังไง ยังไง แหมเมื่อกี้ดูคลิปอยู่เลย
ใหญ่เว้ย ไซเว้ย
อุ้ยโอ้โหนะ ชะโดแดงอ๋อไม่ใช่มันตีน้ำแดง ดูมันแว้นออกมาข้างนอกไอ้เหี้ย โอ้โห
เสียง เสียง
เอาขึ้นมาตัวโอ้
กดดีจัง ดูตัวดิ
เนี่ย แล้วบอกเนี่ยกดคันอุ้ยเหี้ยอะไรวะ เกียบมาไม่ได้ดูเลย โอ้ย จะมาติดไอ้ตรงเนี้ยนะ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
เดี๋ยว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 
ดูสีดิ
อืม
โอ้เฮ้ย
อุ้ย หาใหญ่จะใหญ่กว่าอีกมั้งเนี่ย
โอ้
ก็ว่านะเพื่อนมันว่ายกลับมาช่วยที่เนี่ยแหละ กูก็คิดจะไปซะไหนเลย
โอ้เหี้ยยกไม่ขึ้น
ไหนไหนดูดิ โอ้โหชนะหนักนี่หว่า รีบไปเถอะหนัก โอ้โห แหมรถกำลังเยอะเลย โอ้โห
โอ้ยสัตว์อย่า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 
จ้า บอกมันว่ายกลับมาช่วยกันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ป้าอยู่ได้ยินอยู่เมื่อกี้แหมเราดูคลิปไพเนียแม่งก็ได้ไพเนียจริงๆไหม แหมมองไอ้สัตว์มองเหล่ใส่ด้วยมึง ไป เราต้องซิ่งกลับไปบ้านมันไปขังมันนะ เข้าลึกปะ
โห
โอ้ทำไมนาวัดแต่เราเข้าลึกชิบหายเลยวะ
ก็ส่งยาวเหยียดเลย
ได้ยินพอดีเลยดีดีนะได้ยินนะไม่ได้ยินนี่ชิบหายเลยนะ ถ้าไม่ได้ยินนี่เป็นไงนะเหมือนเบอร์อะ
อืม
ตาย
ตาย
โอ้โห